ในสภาวะความเป็นอยู่ในปัจจุบันนี้ เทคโนโลยีได้เจริญเติบโตอย่างรวดเร็ว ไม่ว่าจะเป็นด้านการเดินทาง สื่อสาร รวมทั้งการบริโภค ซึ่งมีบทบาทต่อการดำรงชีพของคนปัจจุบันเป็นอย่างมาก อาหารที่เรากินดื่มทุกวันนี้ ไม่เหมือนสมัยก่อนแล้ว โดยเฉพาะอาหารการกินที่เต็มไปด้วยสารพิษ สารเคมีเจือปน อาหารที่ปนเปื้อนสารพิษมีหลายสาเหตุ คือ หนึ่ง สารพิษ สารเคมี ซึ่งเกิดตั้งแต่กระบวนการการปลูกพืช เช่นการใส่ปุ๋ยเคมีเพื่อเร่งการเจริญเติบโต รวมทั้งการใช้ยาป้องกันศัตรูพืช การเลี้ยงสัตว์ที่ใช้อาหารเพื่อเร่งการเจริญเติบโตเพื่อให้ทันตามความต้องการของท้องตลาด การปรุงอาหารได้มีการใส่สารเคมีเพื่อการถนอมอาหาร และเพื่อเพิ่มรสชาติและสีสันในอาหาร และสุดท้าย การกินอาหารที่ขาดสุขลักษณะดีเช่น อาหารที่มีแมลงวันตอม การที่เรากินอาหารปนเปื้อนสารเคมีนั้นถูกสะสมไว้ในร่างกายนานๆ จะกลายเป็นโรคภัยไข้เจ็บต่างๆ เช่น อาการสารพัดปวด เนื้องอก มะเร็ง ภูมิแพ้ โรคกระเพาะ โรคลำไส้ โรคไต โรคกระดูกพรุน ปวดประจำเดือน ความดันโลหิตสูง อัมพฤกษ์ อัมพาต และสุดท้าย เราก็ต้องเข้ารักษาตัวในโรงพยาบาล ทำให้คนรอบข้างต้องมาดูแลเรา เพราะฉะนั้นแล้วในชีวิตจริงเราไม่สามารถหลีกหนีจากสิ่งเหล่านี้ได้ ดังนั้นเราควรเสริมภูมิต้านทานให้กับร่างกายของเราด้วยการดื่มนมแพะ จากการรณรงค์ของกระทรวงสาธารณสุข ศาสตราจารย์นายแพทย์อนุวัฒน์ ลิ้มสุวรรณ ภาควิชาอายุรศาสตร์จากคณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดี ได้ศึกษาคุณค่าของสารอาหารและสรรพคุณต่างๆของนมแพะเทียบกับนมแม่ พบว่านมทั้งสองมีความใกล้เคียงกัน คือมีกรดอะมิโนที่จำเป็นทั้งสิบชนิดเหมือนกัน ซึ่งกรดอะมิโนที่จำเป็นนี้เป็นสารเคมีที่ร่างกายจะเอาไปสร้างโปรตีนในร่างกาย เพื่อซ่อมแซมอวัยวะที่สึกหรอ และร่างกายไม่สามารถสังเคราะห์สารตัวนี้ขึ้นมาเองได้ ต้องรับมาจากอาหารเท่านั้น นอกจากนี้นมแพะยังมีไขมันและกรดไขมันที่จำเป็นเหมือนกับนมแม่ โดยจะเป็นกรดไขมันที่ไม่อิ่มตัว และเป็นชนิดสายโซ่แบบสั้น ทำให้กระจายตัวได้ดี ร่างกายสามารถย่อยได้ง่าย และดูดซึมไปใช้ประโยชน์ ร่างกายสามารถดูดซึมนมแพะหมดภายใน ยี่สิบถึงสามสิบ นาที เปรียบเทียบกับการดื่มนมวัวถึง สอง ชั่วโมง และจากการศึกษายังพบอีกว่า นมแพะมีกรดไขมันพิเศษคือ คาโปรอิก คาพริก และคาปริก ซึ่งเป็นส่วนประกอบของ เอช ดี แอล ช่วยลดการสะสมของคอเลสเตอรอลในเส้นเลือดแดง ไม่ก่อให้เกิดหลอดเลือดหัวใจตีบ หรือเส้นเลือดในสมองตีบตัวด้วย ในวงการแพทย์เริ่มให้ความสนใจกับเรื่องนี้ โดยเฉพาะผู้ป่วยที่มีปัญหาลำไส้เล็กผิดปกติ กรดไขมันดังกล่าวจะช่วยให้การดูดซึมของสารอาหารได้ดี อีกทั้งสารเลซิตินในนมแพะจะช่วยป้องกันการตกตะกอนของคอเลสเตอรอล โรคนิ่วถุงน้ำดี และช่วยสลายการสะสมคอเลสเตอรอลในหลอดเลือดด้วย นอกจากจะมีสารอาหารที่ใกล้เคียงกับนมแม่แล้ว นมแพะยังมีสรรพคุณใกล้เคียงกับนมแม่หลายอย่าง ที่สำคัญคือไม่ก่อให้เกิดอาการแพ้นม แต่ถึงแม้ว่านมแพะจะมีคุณประโยชน์มากมาย แต่ถ้าบริโภคไม่ถูกวิธีก็อาจได้รับอันตรายจากเชื้อจุลินทรีย์ที่ปะปนอยู่ในน้ำนม ซึ่งเชื้อดังกล่าวอาจมาจากตัวแพะให้นมโดยตรง เนื่องจากเป็นโรคหรือจากการปฏิบัติต่อน้ำนมภายหลังการรีดไม่ถูกต้อง การบริโภคน้ำนมแพะให้ปลอดภัยและได้รับประโยชน์สูงสุด ควรเลือกดื่มน้ำนมแพะที่ผ่านการพาสเจอไรซ์แล้ว เพราะความร้อนจากกระบวนการพาสเจอไรซ์น้ำนมอย่างถูกวิธีจะทำให้เชื้อโรคที่เกิดจากสัตว์ให้นมที่เป็นพาหะถูกทำลายโดยสิ้นเชิง ในปัจจุบันได้มีการผลิตนมแพะผง สามารถเก็บไว้ได้นานถึงหลายปีเลยทีเดียว แถมไร้กลิ่นคาวด้วย และคุณค่าอาหารยังคงไว้เหมือนเดิม ซึ่งแตกต่างจากนมแพะที่เป็นน้ำนม ซึ่งเก็บไว้ได้ไม่เกินหนึ่งอาทิตย์ หลังจากเปิดใช้แล้ว ซึ่งนมแพะผงเป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่สร้างความสุขสบายให้กับผู้ที่รักสุขภาพได้ทุกเพศทุกวัย